สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมมาวินนะครับไม่ได้มารถเมย์วันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Dimension Simulator อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่งจะอัปเดตมาใหม่เลยเนาะ อัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตที่ว้าวมากเลย เดี๋ยวคลิปรีวิว patch update เดี๋ยวจะไปแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาลองเล่นนะฮะ ดันนะ สิ่งที่เรียกว่าดันนะ ดันกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ นี่ มันน่าสนใจตรงที่ได้การ์ดแดงนะฮะไม่รู้ว่ามันจะต้อง cooldown หรือเปล่านะ แบบว่าสามารถลงได้เรื่อยๆ หรือต้องลงชั่วโมงละหนึ่งครั้ง อันนี้ไม่ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมๆกันเลยนะฮะ แล้วก็มีทอฟฟี่เนาะเอาไว้ทำอะไร ก็คืออีเวนต์ใหม่ของของฮาโลวีนเลยเนาะ มันจะเป็นสุ่มอย่างครั้งที่แล้วก็เป็นของโซโลนะฮะ แล้วก็นี่รอบนี้เป็นลูฟี่ร่างฮาโลวีนนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีมงกุฎด้วย มงกุฎสามารถออกตรงนี้ได้ แล้วก็ออกตรงดันได้นะ อ่า แล้วก็มี skin ด้วยนะฮะ ต่างๆนานาเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนเดิม อ่า ในส่วนตรงนี้ถ้าใครได้ดูคลิปหนึ่งคลิกเสร็จ quest แล้วก็น่าจะแบบรับท็อฟฟี่ในส่วนตรงนี้ไปแบบง่ายๆเลยนะ แบบว่า เอ เอฟ เค ทั้งคืนแล้วตื่นเช้ามาแล้วก็กดเคลมเลยนะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันจะทำได้หรือเปล่า แต่เคยลองทำละหนึ่งครั้งทำได้เหมือนเดิมนะฮะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะลองลงดันเลยละกันนะฮะ อ่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องน้องซอสกับน้องนิวนะฮะ เดี๋ยวคือกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ ดันของกิจกรรมครั้งนี้มันจะต้องอ่ามีเงื่อนไขนิดนึงนะที่ไม่สามารถลงคนเดียวได้นะฮะ ต้องให้เพื่อนมาช่วยนะ หรือน้องๆนะ ไม่มีเพื่อนพี่ก็เอาน้องๆมาเล่นนี่แหละเนาะ อ่า ต้องเล่นสามคนขึ้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะครับว่ามันเล่นคนเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่จะสร้างใหม่ก่อน แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ปึ๊บ นี่ มันบอกว่าต้องอะไร รี request สาม player to start นะ เท่ากับว่าต้องเล่น สาม คนขึ้นไปนั่นเองฮะ โอเค ตื่นเต้นแล้ว เราจะไปเริ่ม อันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่ลองเล่นเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ครั้งแรกก็ปรับเป็นโหมด hardcore ไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ไปลุยกันครับ ว้าว ตอนนี้พี่ใช้ตัวนารูโตะนะฮะ นารูโตะ นารูโตะร่างล่าสุด ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ wave แรกเนาะ อันนี้ wave แรกนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีจงจินโวตแบกหรือเปล่า จะตายหาแล้ว <laughs> ลืมลืมว่า skill หนึ่งนารูโตะมันเป็น skill พุ่งไปนะฮะ
พี่ระวังนะครับ มัน nerf ทุกอย่างเลยนะ เลือดก็ damage ก็ nerf นะ
เอาเลือดเหลือหนึ่งหมื่นเพิ่งสังเกตนะครับทุกคน เอ้ยแต่ว่ายังดีที่มันยังดูดเลือดอยู่นะฮะ โอ้ no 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 กดลืมลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
ด่าน <unintelligible>
เพิ่งจะบอกไปว่า wave แรกง่ายนะ อุ๊ยมีบอสด้วย เออ ค่อยน่าตื่นเต้นหน่อยนะฮะ มี mini boss ด้วยนะเมื่อกี้ โดนน้องซอส ฆ่าตายไปแล้ว mini boss
ดี
ตรงจินวูอุ้ยทำไมมันแดงยาวๆเลยอ่ะ อ๋อ เป็น เป็นรูป map เฉยๆนะฮะ <laughs> อันนี้มันให้มันให้น้องๆมาช่วยแบกมากกว่าปะเนี่ย ไม่พี่ดูไม่ทำอะไรเลยวะ เออนารุโตะข้อเสียมันอย่างเดียวนะฮะคือ
โอ้ ไปอีก
มันมี skill อมตะน้อยเนาะ เฮ้ยมีคน โอ้โห น้องๆตายกันไปแล้วสองคน โอ้ซึ่งเท่ากับว่านารุโตะ
เวียดเดียว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ
เฮ้ยจะตาย
วง skill กว้างมากนะฮะ อ่า ก็เท่ากับว่าต้องหาตัวที่มีอมตะเยอะๆนะฮะ ดันดูยากนะว่ามอนเป็นอะไร ว่าตัวไหนคือมอน นึกว่าคริสตันนะฮะ คริสตันเบบี้รู้จักเปล่า เกิดทันกันไหม น้องนิวกับน้องซอส
ไม่ทันครับ
รู้จักปะคริสตันเบบี้เคยเล่นเปล่า
รู้จักครับแต่ไม่เคยเล่น
อืม ยุคที่สมัยเด็กๆแล้วนะคริสตันเบบี้เนี่ย <laughs> สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์นะฮะ
โอ้ผมจะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันตึงจังอะ wave แรกนี่ง่ายนะ แต่ wave หลังๆมา ตึงจัด อุ๊ย มีเป็นหลุมด้วยนะฮะ
นี่
เจอลูฟี่ อุ้ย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 อะไรอะ
เรียบร้อยครับผมตายหมดแล้ว เกิดใหม่รวย
เอา หมดแล้วเหรอ อุ้ยมีหายตัวด้วยบอส
เนี่ย
เอาว่ะ อุ้ยพี่แตก เหลือตัวเดียว หรือจริงๆเขาควรจะลงหลายๆตัวปะเนี่ย หรือว่าเราส่งกันสามคน ลงกันสามคนไม่ไหวหรอ
อันจริงก็ไหวนะครับแต่ผม กากมาไหนไม่ได้เล่นนาน
เออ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 แตก กดเพชรสิรออะไร <laughs> โอ้โห ถึงกับต้องกดเพชรนะฮะ เพราะว่าอยากรู้นั่นเองว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆน้องซอสเหลือหนึ่งตัวปะหรือว่าน้องซอสหมดแล้ว ปั๊บปั๊บมาดูกันว่ารอบแรกจะได้อะไร
ได้เกลือครับ
โอ้โห เกลือ วิ แต่ว่า ไอ้นี่ได้เยอะอยู่นะ ทอฟฟี่ ได้ร้อยสามสิบสามทอฟฟี่เลยนะ เอ้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะ เพราะปกติคือกิจกรรมครั้งที่แล้วที่เป็นโซโลมันต้องออนไลน์ในเกมเท่านั้นนะฮะ ถึงจะได้ทอฟฟี่ไปสุ่มหรือว่าเติมเอาเนาะ อันนี้ก็คือถูกใจสายฟรีนะฮะ มาตะกี้เราเล่นแบบ Nightmare กันนะฮะ เราจะมาลองว่า เอ้ย เล่นแบบ hardcore นะฮะ เราจะมาลองว่าถ้าธรรมดาของรางวัลจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างไหม อืม รู้สึกว่าการ wave clear มอน พอๆกันนะฮะ hardcore กับ ปกติ ไม่ได้รู้สึกถึงความง่ายขึ้นเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูตรง reward เนาะว่ามันเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยจะตายนะไปเล่นไป ไอ้สีแดงๆนะไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย <laughs> ไอ้สีแดงๆไม่ไม่ใช่อ่าวง skill บอสเนาะเป็นแค่สีของพื้น map เฉยๆนะ ตอนแรกพี่ ก็เสียวเหมือนกันจะตายแล้วอู้เรียบร้อย แตก <laughs> พยายามเอาตัวที่มันยิง skill ระยะไกลดีกว่านะฮะ แบบนี้เนาะ อย่าเข้าไปใกล้มันเลย เข้าไปใกล้แล้วหาที่หลบ skill ยากนะฮะ ทำไมรู้สึกว่า normal มันยากกว่าวะเนี่ย <laughs> บอสก็ damage เท่ากับ hardcore เลยนะฮะ อ๋อ ที่สังเกตได้หนึ่งอย่างคือนะฮะ พี่เห็นชัดๆเลย ก็คือเรา ไม่ใช่เราดิ ก็คือตะกี้พี่ skill ใส่มอนนะ พี่ skill ใส่มอนเข้า พันหกนะครับ ถ้าเป็นระดับ hardcore เนาะ แต่ว่าเป็นระดับ normal skill เข้ามอนประมาณ สองพัน นะฮะ สองพันถึงสองพันสามร้อย ได้นะ กด ulti แชงคูดไป อ่า ขึ้นมาเป็นขี้แตกขึ้นมาเป็น สี่พัน หลักพันนะทุกคน พันหรือหมื่นวะเนี่ย เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามอนมอนมันตึงกว่าวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยเรามาดูบอสกันนะว่าจะได้กดเพชรหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย warp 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 นิดนึง นี่หายตัวเก่ง เลือดบอสเท่ากันเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปสรุปคลิปกันนะฮะ เอา อ่า อ่ะ โอเคนะครับ ตะกี้เราเห็น ตะกี้พี่เห็นแล้วว่ามันจำกัดต่อวันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจำกัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองเทียบ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ อ่า อะไรอะมงกุฎที่เราถ้าได้มามันก็จะสวมประมาณนี้นะฮะ ซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้เนาะ ครับสำหรับกิจกรรมใหม่นี้นะฮะ กิจกรรม อ่า ฮาโลวีนเนาะ ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ มัน ได้การ์ดแดงเนาะ มีโอกาสออกการ์ดแดง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกการ์ดนะครับสามารถสุ่มออกได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่า candy แต่ว่า candy นะครับ อ่า มีจำกัดต่อวันเนาะ เครื่องประดับนะ เครื่องประดับมีสองชิ้นนะ มีปีกแวมไพร์กับอะไรอะมงกุฎนะฮะ อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในส่วนของโหมด hardcore อ่า เมื่อกี้มีน้องใน Discord ที่ลงด้วยกันนะ น้องซอสบอกว่าเล่นแบบไม่ hardcore นะฮะ จะ ทำให้บอสตีเบาลงนะครับ แค่บอสเนาะตีเบาลงนะฮะแต่ว่าในในดันก็ยังรู้สึกว่าตึงเหมือนเดิมนะที่พี่เล่นตะกี้เนี่ยรู้สึกว่าตึงเหมือนเดิม แล้วก็เงื่อนไขในการเข้าเล่นกิจกรรมนี้ต้องเล่นกับเพื่อน หรือว่าเล่นกับใครก็ได้ สาม คนขึ้นไปนั่นเองนะฮะถ้าไม่เล่น สาม คนก็จะเข้าไม่ได้นะฮะก็จะกดสตาร์ทไม่ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็เลเวลก็ ยี่สิบ บวกนะฮะตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวต้องมีสักวันแล้วแหละที่ต้องมา stream แบบเล่นกับน้องๆใน stream อะครับจะเป็นวันไหนไม่รู้ติดตามได้นะกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้เดี๋ยวขอไปอัดคลิปรีวิว patch ใหม่ก่อนนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็กดติดตามได้เลยนะฮะสำหรับแบบนี้นะฮะพี่ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะมีแค่แบบเดียวแล้วนั่น Roblox แบบอื่นก็ต้องขออภัยน้องๆที่ติดตามพี่มา เราอาจจะไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานหนักหน่วงมากนะทำงานประจำแล้ว ช่วงเวลาก็จะเหลือน้อยลงนะทำงาน หก วันแน่หยุดแค่วันอาทิตย์นะฮะ อยู่ในช่วงตัดพ้อนิดนึงนะครับ วันนี้ที่ได้หยุดมาอัดคลิปก็ไม่สบายนะฮะ <laughs> นะฟังจากเสียงพี่ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้วนะฮะหายตู้ <laughs> พูดมากจังวะเนี่ย